สวัสดีครับผมนบนะครับจาก MG เมกาสาขาชัยพฤกษ์นะครับวันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับเจ้ารถ MG นะครับ S5 EV รุ่น X ราคา 779,900 บาทนะครับคันนี้นะครับพิเศษเลยมาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับของ MG Thailand และ wrap หลังคาทำสีหลังคานะครับ ตั้งแต่เสา A นะครับจนถึงด้านหลังเลยนะครับจะสวยจะหล่อจะเท่ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเรามาชมกัน เริ่มจากด้านหน้านะครับ MG S5 นะครับรุ่นนี้นะครับรุ่นใหม่ของเรานะครับจะแบ่งไฟหน้าเป็นแบบ2 layer ไฟหน้า Daytime นะครับจะอยู่ด้านบนไฟ Daytime ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบนส่วนไฟด้านล่างก็จะเป็นไฟส่องสว่าง ส่วนด้านล่างนะครับก็จะมีตัว Adaptive Grille มาให้เช่นเคยกับตัวของ MG MG4 นะครับสเกิร์ตนะครับตัวนี้เป็นของ MG ไทยเราใส่มาตัดกับตัวรถด้วยสีบรอนซ์นะครับแล้วก็สีเดียวกับตัวรถเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถดูเท่ดูสปอร์ตมากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับว่าจะหล่อจะเท่ขนาดไหน เรามาชมด้านข้างกันนะครับเริ่มตั้งแต่ตัวล้อเลยนะครับตัวนี้นะครับล้อขนาด 18 นิ้วอลลอยนะครับเป็นสี two-tone นะครับมากับขนาดยาง 215/55 R18 นะครับเป็นของ Bridgestone Turanza เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถแล้วก็ความสวยงามมากๆเลยนะครับกับตัวล้อส่วนสเกิร์ตด้านข้างก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับตัดกับสีตัวรถตัวนี้เข้ากับด้านหน้าได้ดีเลยนะครับเข้ากับตัวกันกระแทกนะครับที่เป็นสีดำด้านและสีบรอนซ์ด้วย เดี๋ยวเรามาชมในเรื่องของตัวกระจกข้างตัวนี้จะตัดเป็นสีดำพร้อมกับกล้องรอบคันนะครับมีระบบ blind spot ให้มือจับเป็นแบบปุ่ม keyless นะครับสีเดียวกับตัวรถเข้าออกสะดวกนะครับส่วนตัวหลังคาอย่างที่ผมแจ้งก็คือเขาทำ wrap หลังคามานะครับตัวนี้ตั้งแต่เสา A นะครับจนถึงด้านหลังเลยนะครับในเรื่องของตัวบาร์นะครับที่ วาง rack หลังคาได้ตัว panoramic sunroof มีมาให้นะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันครับว่าจะหล่อจะเท่ขนาดไหนเมื่อใส่สเกิร์ตนะครับของ MG Thailand เลย เรามาชมด้านหลังกันนะครับของ MG S5 EV คันนี้นะครับด้านหลังก็จะเริ่มตั้งแต่ด้านบนเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์ด้านบน ปกติจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้เรา wrap มาถึงด้านหลังเลยอย่างที่แจ้งตั้งแต่ตอนต้นแล้วแล้วก็ตัวไฟเบรกดวงที่3ที่ปัดน้ำฝนนะครับตัวไฟเบรกด้านหลังอันนี้เป็นแบบยาวนะครับตลอดซ้ายจะลดขวาเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถโลโก้เป็นสีโครเมียมกล้องรอบคันเซ็นเซอร์ข้างหลัง4จุด พร้อมกับตัวสเกิร์ตนะครับสเกิร์ตอันนี้เป็นของตัว MG Thailand เป็นสีบรอนซ์ตัดกับตัวรถและก็เป็นสีดำด้านมี diffuser ให้ทั้งหมด4แค่นี้ยังไม่พอนะครับยังมีในเรื่องของตัวประตูท้ายไฟฟ้าด้วยพร้อม kick sensor เปิดนะครับเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับภายในพวงมาลัยจะเป็นแบบหุ้มหนังพวงมาลัย multifunction ดีไซน์ออกมาได้สวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นแบบใหม่นะครับ ตัดด้วยสีโครเมียมและ ในเรื่องของตัวปุ่มลัดเราก็มีให้เหมือนเดิมนะครับ จอกลางนะครับที่เป็นแสดงผลขณะขับขี่เนี่ยเป็นขนาด 10.25 นิ้ว นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวจอ Entertainment นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมขนาด 12.8 นิ้ว มีความสวยงามมากๆนะครับ ในเรื่องของตัวหน้าจอ แล้วก็ออปชันของเขามาเต็มจริง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องรอบคันนะครับ ที่ให้ความชัดเจนมากๆเลยนะครับ ในขณะขับขี่นะครับ อันนี้ถ้าเกิดเราปรับเป็น 2 นิ้วนะครับ ก็จะมีมุมมองเพิ่มขึ้นมาอีก 4 จุดนะครับ เราจะเห็นทั้งด้านข้างเสา A เสา B และด้านท้ายได้เลยนะครับ อันนี้เป็นความทันสมัยของเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ iSmart นะครับ ในแอป YouTube เราก็สามารถดูได้ในขณะจอดรถเนาะนะครับ พิเศษเลยกับตัวนี้นะครับ ตัว Air นะครับ เรามีทั้งเป็นดิจิตอลและเป็น manual นะครับ ปรับได้ง่ายและสะดวกสบายมากๆเลย ตัว ที่วางแก้วน้ำนะครับ อันนี้เป็นแบบคู่นะครับ สามารถวางได้จริงนะครับ แล้วก็ตัว Wireless Charger จะเป็นแบบ 40 วัตต์ fast charge มาให้ตัวเกียร์นะครับ เป็นแบบมินิมอลนะครับ ใช้หมุนซ้ายขวา เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีให้นะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าออปชันครบจุกๆจริงๆนะครับ ในส่วนของตอนท้ายก็จะมีในเรื่องของที่พักแขนมาให้ด้วย panoramic sunroof นะครับ ตัวนี้ก็ กว้างสบายนะครับ เปิด นะครับ ในเวลาที่เราไปเที่ยวได้ดูได้ใช้ได้ดีเลยนะครับ โอเคครับ ชมในรถแล้ว เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากันครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชมตัวรถไปแล้ว ใครที่สนใจนะครับ เจ้า MG S5 EV คันนี้นะครับ รุ่น X ราคา 779,900 บาทนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษ 1.99 เรามีให้นะครับ หรือออปชั่นนะครับ แบบนี้นะครับ คุณลูกค้าต้องการแต่ง